สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไป เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าเหตุการณ์สถานการณ์อาจจะสลับกันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อย่าอินจนเกินไปนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มดูในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีกรกฎกันก่อนเลยนะคะ แล้วถึงจะไล่ไปในเรื่องของความรัก ในเรื่องราวของหน้าที่การงานของชาวราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนเนี่ย ขึ้นมาเป็นสิบถ้วย นั่นหมายถึงถ้าหากว่าคุณทำงานกับที่บ้าน หรือว่าเป็นกิจการภายในครอบครัวเนี่ย ช่วงนี้กิจการของคุณเนี่ยจะดีมากขึ้น เพราะ เพราะว่าการร่วมแรงร่วมใจของคนภายในครอบครัวเนี่ยจะส่งผลให้การงานที่พยายามมาทั้งหมดเนี่ยส่งผลเห็นผลในช่วงเดือนมิถุนายน ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่างานเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำภายในครอบครัวหรือว่างานที่เป็นเจ้าของกิจการเอ่ยจะส่งผลไปในทิศทางที่ดี แต่คนที่เป็นลูกน้องคนอื่นเนี่ยจะค่อนข้างรู้สึกเสียเซลล์เฟล หรือว่าเรียกง่ายๆว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวราศีกรกฎ <coughs> จะเจอคำพูดคำจาที่ไม่ค่อยน่าฟังจากเจ้านาย มีแรงกดดันค่อนข้างเยอะ ทำให้คุณเนี่ยเริ่มมีความไม่มั่นใจแล้วว่างานที่ทำอยู่เนี่ยมันเหมาะกับคุณจริงๆหรือเปล่า ในช่วงเดือนเอ่อมิถุนายนเนี่ยชาวราศีกรกฎจะถูกจับตามอง จะถูกเพ่งเล็ง จะถูกจับผิดเป็นอย่างมาก ทำให้คุณเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับที่ทำงาน อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากออกมาทำงานเป็นของตัวเอง แต่ด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยชาวราศีกรกฎอาจจะแบกรับความรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นการเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ หัว หัวหน้าในเรื่องของการที่ เอ่อ เป็นเสาหลักของครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องคิดเยอะว่าควรออกดีไหม หรือว่าถ้าออกมาแล้วเนี่ยจะส่งผลกระทบถึงคนในครอบครัวหรือเปล่า อาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องคิดเยอะ เรียกง่ายๆคือคนที่มีงานเป็นของตัวเอง คนที่ทำงานกับคนในครอบครัว ถือว่าไปได้ดี แต่ถ้าหากว่าคนที่ทำงานเป็นลูกน้องคนอื่นเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนจะถูกเพ่งเล็งแล้วก็ถูกจับตามอง ทำให้อึดอัดกับการทำงานเป็นอย่างมาก ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องของการเงินเนี่ย เรามองว่าการเงินของคุณเนี่ยค่าใช้จ่ายบางอย่างอาจจะถูกตัดทอนทิ้งไป ก็เรียกง่ายๆคือเป็นเกณฑ์ เป็นเกณฑ์ที่ว่า ภาระค่าใช้จ่ายบางส่วนถูก ถูกแบ่งเบามากขึ้น หรือถูกเคลียร์มากขึ้น อย่างเช่นใครที่เป็นหนี้หลายๆก้อนในช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะปลดหนี้ไปได้บางส่วน ปลดหนี้ไปได้บางก้อน ทำให้คุณเนี่ยเหมือนโล่งใจมากขึ้น แต่ถ้าถามว่าเลิกเครียดเลยไหมในเรื่องของการเงิน ก็ยังมีเรื่องให้เครียดอยู่ เพราะว่า ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยเรามองว่ามันเป็นการที่เหมือนเอาเงินในอนาคตมาใช้ก่อนก็เรียกง่ายๆคือบางคนเนี่ยเหมือนอาจจะเอาเงินเดือนที่ได้มาเนี่ยใช้ไปจนหมดแล้วตั้งแต่ต้นเดือนในช่วงท้ายเดือนคุณจะมีความลำบากมีความยากในการหาเงินมาหมุนให้ให้พอชนเดือนให้พอครบเดือนนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎจะมีปัญหาเรื่องของการเงินในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะการเงินยังเข้ากระเป๋าอยู่ค่ะยังมีรายได้เข้ามาแต่ได้น้อยลงถึงแม้ว่าคุณจะทำงานเป็นพนักงานเงินเดือนก็อาจจะมีบางส่วนที่ถูกหักเพื่อไปชดเชยสิ่งบางสิ่งบางอย่างหรือว่าอาจจะเหมือนกับว่า ภาระค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยมันเยอะจนทำให้เงินไม่พอนั่นเองค่ะคราวนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพให้กับชาวราศีกรกฎกัน ในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกรกฎนะคะขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าแล้วก็ The World จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็ ต่อมทอนซิลนะคะที่จะมีปัญหาอาจจะเป็นการที่ว่าเกิดภูมิแพ้เกิดขึ้นได้หรือว่าต่อมทอนซิลอักเสบก็เกิดขึ้นได้เช่นกันคราวนี้ในเมื่อดูในเรื่องของสุขภาพไปแล้วเนี่ยเรามาดูซิว่าในแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎบ้างหรือเปล่า อ่ะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Create นั่นหมายถึงการที่ว่าถ้าหากว่าชาวราศีกรกฎคุณทำงานด้านของการใช้ความคิดเนี่ยแล้วอยากออกมาทำงานเป็นของตัวเองคุณจะมีไอเดียในการก่อร่างสร้างตัวในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะคุณจะมีไอเดียดีๆหรือว่ามีใครบางคนมานำเสนอไอเดียให้กับคุณให้เอาไอเดียนั้นน่ะมาต่อยอดในเรื่องของงานจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสทางการงานเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสทางด้านการเงินที่สามารถจับเป็นงานชิ้นที่สองทำให้การเงินของคุณเนี่ยไหลเวียนดียิ่งขึ้นเช่นกันคราวนี้เรามาดูต่อในเรื่องความรักให้กับชาวราศีกรกฎกันค่ะ ในเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎนะคะเดี๋ยวเรามาดูให้กับคนโสดก่อนซิว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวราศีกรกฎคุณจะเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไร ชาวราศีกรกฎขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance อาจจะอยู่ดีๆหันไปหวนถึงคนเก่าๆหรืออยู่ดีๆก็มีภาพความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาแต่คุณอาจจะไม่ได้กลับไปคุยกับคนเก่านะอาจจะแค่เหมือนนึกถึงภาพความทรงจำเก่าๆหรือว่าอยู่ดีๆก็กลับไปนึกถึงคนเก่าเท่านั้นค่ะ คนโสดเนี่ยจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้มีเรื่องติดค้าง กับคนเก่าหรอก แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะได้ไปรับรู้ข่าวคราวอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณเนี่ยหวนนึกถึง หวนคิดถึง แต่ว่าคุณคุณเองเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปแล้วไม่ได้กลับไป แต่ว่าก็จะมีคนใหม่ๆ คนใหม่ๆในที่นี้เนี่ยก็อาจจะอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับคุณ อาจจะเคยเป็นเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นการเข้ามาให้กำลังใจ หรือการเข้ามาช่วยเหลืออะไรบางอย่างกับคุณนะคะ แล้วมันก่อเกิดเป็นมิตรภาพ หรือว่าความรู้สึกที่ดีต่อกัน มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆในรูปแบบของการเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนไปก่อน ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนั้น ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎ เรามองว่าคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย เรามองว่าอาจจะเป็นช่วงแห่งการเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายเพราะว่าคนรักอะชอบจู้จี้จุกจิกจนมากเกินไป หรือว่าเอาแต่ใจจนมากเกินไป จนทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะสู้ไปด้วยแล้ว และบางทีเนี่ยคนรักอาจจะเหมือนเอาภาระอะมาถมไว้ที่คุณเพียงคนเดียว จนทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมฉันต้องเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้ ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างฉันต้องตัดสินใจ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคนรักอะถมภาระมาให้คุณหรือว่าถมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความคิดอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าคุณกำลังถูกสั่ง ถูกจี้ ถูกสอนให้ทำตามที่เขาต้องการ ก็อาจจะเป็นการเบื่อหน่ายเกิดขึ้นได้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ เพราะว่ามีคนกลาง อย่าง เพื่อนร่วมกัน หรือญาติพี่น้องที่เข้ามาช่วยเคลียร์ช่วยปรับความเข้าใจ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยังคงไปต่อได้สำหรับคนที่มีชีวิตคู่ที่ดีอยู่แล้วนะอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนที่มีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าชาวราศีกรกฎที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ชาวราศีกรกฎเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่คุณได้เจอเนี่ย มันคือความสัมพันธ์ที่เหมือนจะสบายๆคุยกันแบบสบายอกสบายใจหรือว่าคุยกันในรูปแบบที่ว่าเอาเอาในรูปแบบที่ว่าต่อให้ไม่มีสถานะต่อกันแต่มันก็สบายใจที่จะคุยเหมือนเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าเริ่มต้นพูดคุยที่ดีต่อกันนั่นเองค่ะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่า คุณเองเนี่ยพยายามเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าแล้วคุณได้เริ่มต้นคุยกับใครบางคนที่ยังไม่ได้มีสถานะหรอกแต่ว่ามันสบายใจที่จะคุยและเขาคนนั้นเนี่ยก็ชัดเจนแล้วกับการที่จะเข้าหาเรากับการที่จะคุยกับเราคุณเองก็มีความรู้สึกว่าการได้คุยกับเขาอ่ะมันเป็นช่วงเวลาแห่งการรีแลกซ์มันคือช่วงเวลาแห่งการที่คุยแล้วเหมือนได้ save ตัวเองไปในตัวเหมือนได้พักสมองไปในตัวเพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะมีความเอาอกเอาใจที่ดีมากๆหรือว่าการ take care ที่ดีมากๆแต่สุดท้ายคุณอาจจะเพิ่งมารู้ความจริงค่ะ คุณอาจจะเพิ่งมารู้ความจริงความจริงที่ว่านั่นก็คือ เขาเองเนี่ยก็อยู่ในสภาวะใกล้เคียงกับคุณก็คือเขาอาจจะเบื่อเบื่อความสัมพันธ์ครั้งเก่าของเขาแล้วเขาอยากได้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มันคุยแล้วสบายใจแล้วมันฮีลอารมณ์ตัวเอง แต่ทีเนี้ยพอคุณได้รู้อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณเองก็อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่าแล้วการที่คุยต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลดีกับตัวคุณเองหรือเปล่าเขาจะหวนกลับไปหาสิ่งเก่าๆหรือเปล่าเขาจะกลับไปหาคนรักเก่าของเขาหรือเปล่าตัวคุณเองในตอนนี้คุณก็กลายเป็นว่าจากที่มันคุยด้วยความสบายใจอะตอนนี้มันก็ยังดูเหมือนผิวเผินอะดูเหมือนยังสบายๆยังชิลๆอยู่แต่มันเป็นความชิลในรูปแบบที่คุณจับตามอง คุณแอบดูเขาอยู่ตลอดเวลาแอบส่องเขาอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่มันคุยกันแบบสบายๆเนี้ยมันจะจีรังยั่งยืนไหมและเขาเนี่ยโลเลอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าคุณเริ่มมีความไม่มั่นใจพอได้รู้พื้นเพพื้นหลังของเขาว่าเขาอาจจะเคยเจ็บมาก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยกลัวว่าเขาจะกลับไปหาสิ่งเก่าๆและในตอนนี้คุณมีความหวงความสัมพันธ์นี้มากคุณไม่อยากสูญเสียเขาไปคุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้พังลงแล้วก็คนที่คุณมีประเด็นอยู่ด้วยในตอนนี้เรามาดูซิว่าเป็นชาวราศีอะไรบ้างนะคะ น่าจะเป็นชาวราศีกรกฎด้วยกันเอง ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมคือชาวธาตุ ชาวธาตุลมเป็นหลัก แล้วก็ชาวราศีมังกรนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรู้สึกให้กับ ชาวราศีกรกฎซิว่าทั้งคู่รู้สึกตรงกันไหมคุณจะได้ไม่ต้องค้างคาความรู้สึกของคุณเนี่ยมันคือความรู้สึกที่ตอนนี้คุณหลงไหลอะหลงไหลการพูดคุยกับเขาแล้วมันกำลังจะก่อเกิดเป็นความผูกพันที่คุณตัดเขาไม่ได้คุณขาดเขาไม่ได้แล้วคุณกำลังเอาตัวเองอะไปผูกติดกับเขาในตอนนี้เรามองว่าคุณมีความกลัวมีความกลัวว่าจะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไปมันกลายเป็นความหวาดระแวงจากกลัวแล้วก็กลายเป็นความหวาดระแวงและในตอนนี้ทัศนคติของคุณเนี่ยเริ่มมองเขาในแง่ลบหรือว่ามองเขาในทิศทางที่มันเป็นในทิศทางที่ลบลงไปเรื่อยๆอะค่ะ จากการที่ว่าจากการที่ว่าคุณคาดหวังกับตัวเขาเนี่ยและอยากที่จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยในตอนนี้เรามองว่าคุณกดดันตัวเองจนทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางและอารมณ์ของคุณมันก็จะค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงแล้วคุณเองก็ตอบตัวเองไม่ได้ด้วยว่าในตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่แต่ที่แน่ๆคือคุณหวงความสัมพันธ์นี้มากคุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้พังลงความรู้สึกของคุณในตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนได้ย้อนวัยอะเวลาที่คุยกับเขาอะมันรู้สึกเหมือนเราคุยอะไรกันก็ได้บทสนทนามันอินไปด้วยกันมันสามารถไหลลื่นแล้วก็ไปต่อด้วยกันได้มันเลยทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกคาดหวังในตัวเขาแล้วก็อยากไปต่อในรูปแบบที่ว่าค่อยๆเติบโต มั่นคงไปด้วยกันแต่คุณยังไม่ได้มีความเชื่อใจ ให้กับเขาขนาดนั้นน่ะส่วนตัวเขาเองเนี่ยความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีกรกฎเนี่ย มันคือการที่เขาเริ่มมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเริ่มคุยด้วยยากขึ้นมากทุกทีทุกที คุยอะไรด้วยกันเนี่ยมันก็เริ่มมีความรู้สึกไม่ค่อยจะคล้อยตาม ไม่ค่อยจะอินไปด้วยกัน แต่เขาเองอ่ะก็มีความรู้สึกสนุกนะที่ได้รู้จักคุณ แฮปปี้นะกับการที่ได้คุยกับคุณ แต่เพียงแค่พอมาพักหลังๆเนี่ยเขาเริ่มมีความรู้สึกว่าคุยกันแล้วมันไม่ไปทิศทางเดียวกันน่ะ มันมีความรู้สึกอึดอัดแบบชัดเจนเลย รวมทั้งคุณกับเขาอาจจะเป็นคนทางไกล ความที่เขาจะทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนเนี่ย มันก็อาจจะยังต้องใช้เวลาเรียนรู้กันไป เพราะว่าการมาเจอกันมันก็ยากแล้วมันทำให้ทั้งคู่ไม่ค่อยเข้าใจกันด้วย แล้วการสื่อสารในช่วงนี้มันแตกต่างไปจากเดิม หรือพูดคุยกันน้อยลง มัน มันก็อาจจะทำให้เขาอะมีความเกิดความลังเลใจแล้วว่า เออ มันจะพังอีกหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป๋ไปอีกทิศทางหนึ่งไหม ตัวเขาในตอนเนี้ยเขาก็แค่อยากให้คุณเนี่ยอธิบายมาตรงๆว่าคุณต้องการอะไร คุณอยากให้เขาเนี่ยแสดงออกในทิศทางไหน เพราะว่าในตอนเนี้ยเรามองว่าเขาตัดสินใจให้กับคุณไม่ถูกหรือว่าทำตัวไม่ถูก แต่ถ้าถามว่าเขาอยากเลือกไปต่อกับคุณไหม ไพ่ Justice ขึ้นมาคือเขาอยากไปต่อกับคุณ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะต้องเข้าใจกันให้มากขึ้น ต้องเข้าใจเขาหน่อย อาจจะคิดเองเออเองไม่ได้อีกแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูซิว่าหลังจากนี้เนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหน ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะมีการเฟลเกิดขึ้นค่ะ คุณจะรู้สึกเฟลเกิดขึ้น เพราะว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะยังอยู่ในวงสังคมหรือว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกับแฟนเก่าของเขา มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยไปเห็นอะไรบางอย่างในโลกออนไลน์ และทำให้คุณเนี่ยระแคะระคายใจ แล้วก็อาจจะตีความไปได้ว่าเขาเนี่ยกลายเป็นคนเจ้าชู้ในสายตาของคุณ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly คุยกับใครก็ได้ สนทนากับใครก็ได้ มันดู smooth ไปหมด อาจจะทำให้คุณเนี่ยคิดมาก แล้วก็คิดแทนไปเอง หรือว่าคิดไปเองนั่นแหละว่าเขาเนี่ยปันใจ หรือว่าเห็นแค่เราเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ย คุณเองอาจจะคิดไปเองแล้วก็ fail เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยแหละที่จะเป็นคนถอยห่างออกมาเอง ทำให้ความสัมพันธ์มันแปรเปลี่ยนเอง แล้วก็คิดมากเองเสียใจเอง ก็อาจจะเริ่มต้นจากความคิดของคุณเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นเดือนแห่งการ fail สำหรับชาวราศีกรกฎ แต่อย่าลืมว่าการ fail นี้เป็นการ fail เพราะตัวคุณสร้างขึ้นมาเอง คราวนี้เรามาดูซิว่าไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่นางฟ้าที่เราจับได้นะคะสามใบนี้เขากำลังจะบอกกับคุณว่า ตอนนี้คุณอาจจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าอยากเลิกติดต่อกับเขาแล้ว เพราะว่ากลัวใจเจ็บ แต่ไพ่นางฟ้ากำลังบอกว่าถ้าคุณกลัวเนี่ยอย่างน้อยสิ่งแรกที่คุณควรทำเลยคือ คุณเลิกเอาคนรักเก่าหรือว่าความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่มันทำให้คุณเจ็บเนี่ยเลิกเอามันมาเป็นบรรทัดฐานเปรียบเทียบกับสิ่งใหม่ๆสักที ถ้าคุณอยากได้ความรักที่มันดีจริงๆ อย่างน้อยสิ่งที่คุณควรจะทำเลยก็คือคุยกันแบบใจแลกใจเลยค่ะ เปิดใจคุยกันเลยค่ะว่าทั้งคู่ต้องการอะไร สนทนากันแบบจริงๆจังๆ เปิดใจคุยกันแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้น คุณจะได้เข้าใจโลกของเขามากขึ้น และเขาก็จะได้เข้ามาอยู่ในโลกของคุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณยังเอาแต่ยังเอาความคิดตัวเองเป็นหลัก แล้วก็เอาความสัมพันธ์นี้ไปเปรียบเทียบกับโมเมนต์เก่าๆว่ามันจะต้องเป็นแบบคนรักเก่าแน่เลย ความสัมพันธ์นี้มันจะพังลงแบบความสัมพันธ์เก่าๆ มันจะพังลงจริงๆนะคะ อันนี้จะเกิดจากการที่คุณถอดใจแล้วก็ตัดมันออกไปเอง คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากลูกเต๋ากันค่ะ ว่าลูกเต๋าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎ อ่าสิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือบางทีความสัมพันธ์ที่คุณได้เจอเนี่ยมันอาจจะเป็นของขวัญสำหรับใครบางคนก็ได้ แต่ว่าคุณเองก็อาจจะต้องกลับมามองในมุมกลับกัน กลับมามองในมุมของตัวเองด้วยว่าคุณทำตัวแบบเด็กๆเกินไปหรือเปล่า จากที่ความสัมพันธ์มันสามารถเดินหน้าต่อหรือว่าพัฒนาสูงได้อะเห็นไหมมันกลับกลายเป็นลดน้อยถอยลง เพราะเราไม่เห็นค่ามันมากพอหรือเราตีความหมายในความสัมพันธ์นี้ในแง่ลบเกินไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในเรื่องของการดูดวงสำหรับชาวราศีกรกฎ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัว สามารถทัก ไลน์ Official มาได้นะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ